สวัสดีครับมาพบกับช่องจาปนก็แม่งวันนี้เบื่อจังเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบื่อวันนี้เราจะมา ตรวจสอบของบ้าน NPC ว่ามีอะไรบ้างนะครับ บ้านหลังนี้ไม่มี หลังไหนตรวจสอบแล้วผมจะวางทศนะครับ อ่าหลังนี้ตรวจแล้วไม่มี หลังนี้ล่ะ อืมไม่มี ไม่มีจะวางทศหน้าประตูนะครับ อือหือ มานี้ใบเลยเลยดูดิ ทำไมแกเป็นแบบนี้อ้าวแล้วทีนี้เราก็ติด นี่ มันไม่มีอะไรแล้วเราลองมาดูอีกหลังหนึ่ง โห ไก่ตัวน้อยเยอะจังเลย เอ้าในนี้มีมีอยู่ ปราสาทนี้เป็นบ้านเราดีกว่า อ่ะไม่มีกอง ไม่มี โอเคหมายความว่านี่คือบ้านเรานะครับ บ้านเรา บ้านเราจะวางไม้ลักษณะอย่างนี้ไปเลย บ้านเรา บ้านหลังนี้ล่ะฮะ โอ้เอ้ย โอเคนะครับผู้ชมนี่นะครับโอเคนี่นะครับผู้ชม บ้านนี้ตรวจสอบผู้ มาบ้านนี้ก่อน บ้านนี้ก็มีไก่มีไก่ด้วยนะครับ นี่มันอะไรเนี่ย ไก่ เฮ้ยไก่เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห บ้านนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วผมขออนุญาตไปตีหมาก่อน โอเคผู้ชมอ่าบ้านนี้ตรวจสอบแล้วใช่ไหมตรวจสอบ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  อืม ฝั่งนี้ก่อนอันดับแรก บ้านนี้มีอะไรหรือ เฮ้ยกอง ว้าวของดีมีนี่ ของดีมีนี่นา ของดีเก็บไว้เพื่อเธอ ของดีมาแล้วครับ อ่าอันไม้เก็บไป โอเคบ้านนี้ตรวจสอบไป บ้านหลังนี้ อ๋ออ๋ออันนี้ผู้ชมก็เห็นแล้วดิ หลังนี้ไม่มี อะไร ปึ๊บ มีแต่ว่าเล็ก บ้านหลังนี้ล่ะไม่มี ตรวจสอบเกือบหมดแล้วแต่ยังมีอีก พวกนี้ก็ตรวจสอบแล้ว อ่าบ้านหลังนี้ล่ะ โอเคตรวจสอบ ไม่แน่ใจว่าตรวจสอบยัง บ้านหลังนี้ก็จะมืดแล้วเราไปนอนก่อน บ้านหลังนี้ เดี๋ยว what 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 โอ้โห หลับฝันดีนะไก่ บ้านหลังนี้อ่ะ โอ้หลังนี้โอ้ย โอ้ my god เนี่ยรวยไม่ใช่เลย อะไรครับเนี่ย ของต่างๆดีๆปึ๊บ ไปเราไปนอนบ้านเรากันก่อน ได้บ้าน NPC แล้วก็เราเอาของไปเรียบร้อย แต่ที่ว่าตอนนี้คือไปนอน ห้องนอนเราอยู่ข้างบนนะครับนี่ หลับเพื่อ save ไว้อือหือ โอเค โต๊ะครับอันดับแรก ข้างล่าง โอ๊ย เสียงแมงมุม อ่ะ เสียงแมงมุม เสียงแมงมุมเข้ามาดิสิ โอ้โห ล่าสัตว์ตอนนี้ ตอนนี้เราต้องการหนังนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาเนื้ออยู่นะครับอ่ะไม่ใช่เนื้อดิ อะไรอะหนังวัวนะครับหนัง อะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้อะไรเลย โอ๊ย เฮ้ย นี่แกนึกว่าแกจะมีเอนชาแล้วแกจะฆ่าเราตายเหรอ ฮะ อ๋อ เข้ามานี่สิ เห็นไหม ได้ลุ้นกันว่าใครกากใครเทพ สเกลตันพวกแกนี่แหละกาก หืม ลอยซอมบี้เห็นแล้ว หนัก อ๋อผมติดสถานะหิว แล้วก็ตอนนี้เราไปหาปลากันดีกว่า เพื่อจะเราไปหากินดูดิผู้ชม ไม่เคยเห็นเลยหมู่บ้าน NPC ติดกับภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็เราได้เข็มทิศมาอย่างฟรีจริงๆมันทำกับเพชรนะเนี่ย อือหือใต้ล่างไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น อาโจ โช โอ้โห ไอ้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  ฮะเฮ้ยซอมบี้ แล้วแกเป็นซอมบี้เหรอทำไมแกเป็นแบบนั้นโอ้ยหิมะตกสวยจัง เข้ามานี่สิ เข้ามานี่สิเข้ามานี่สิเข้ามานี่สิ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน โอ๊ยเข้ามานี่สิ เฮ้ย อืม ไม่คิดว่าบรรยากาศที่นี่มันสวย ดูสิหิมะตก กระสายตาของเรา เรา ได้บอกโอเค การสายตาของ เรา เราอุ๊ยเรา วัสเฮเคเย เข้ามานี่สิเก๋ เออไม่ ไม่ ฝนตกไม่กลัวไม่กลัวกันหรอ ไม่กลัวกันหรออือ อ่าเห็นไหมตายเลย ตายอย่างไว โอ้โห นี่คือเพื่อนของเรานะครับ เข้ามานี่สิ เข้ามานี่สิ อือ นี่นะเพื่อนเราระเบิดมาแล้ว อือหือ โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เออระเบิดทันใดเลยผู้ชม อีกตัวที่สองอุ้ยวิ่ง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  วิ่ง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 โอ้โห หลุดไม่พ้น ตอนนี้เราไปบ้าน NPC กันก่อนนะครับ ว่าไงหวัดดีหวัดดีหวัดดี ตอนนี้เรามาล่าสัตว์บ้าง ไหนเอาไหน หวัดดีครับมา ต้องมาดีครับผู้ชมไปกันต่อเลยนะครับผู้ชมข้างในข้างล่างเป็นอะไรอ่ะผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ NPC นี่นะ ไม่แต่แกไปแกเป็นแบบนี้เมื่อก่อนแกเป็นไก่เข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหม โดนช็อตเดียวตาย เราได้ทรายจาก creeper ระเบิดฟรีนะครับโอ้ซอมบี้วัด เข้ามาดิสิโอ๊ยเจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ อืมแกไว้แกว่ายน้ำเป็นเหรอว่ายน้ำเป็นเหรอว่ายน้ำเป็นเหรอ ว่ายน้ำเป็นเหรออืมหาเข้ามานี่สิเข้ามานี่สิ นี่หาว่าจะแปลงร่างอ้าวอ้าวอ้าวเกือบตายอ่ะผู้ชมต้องรีบหนี มาพื้นที่สงบสักหน่อย เพราะว่าข้างนอกเสียงหนักเหลือเกิน บ้านเรามาแล้ว ฝนตกนะเนี่ยนี่ไงแปลงปลูกข้าวของเรามีอยู่อันเดียวเองทำไมมัน ไอ้ ไม่ ช็อตนี้คือช็อตตลกมากเลยนะครับ creeper มาระเบิดเฉยเลย ทีนี้ก็ปัญหาคือรู อุดรู โอ้ย กะจะมาเก็บข้าว ดันระเบิดฉะนั้นเลย creeper นายนี่ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เรื่องเลย นายไม่ได้เรื่องเลย creeper เก็บไปเลยนะครับผู้ชมเก็บ นี่คือ นี่คือข้อควรนะครับ ปฏิบัติไปด้วย creeper ระเบิด เวลาเราจะเก็บเข้านะครับไม่นั้นเข้าเราเสียเลย ตอนนี้เราเอาของไปไว้ก่อนเฮ้ยแมงมุมแมงมุม เกมาเกมาเกมา เอ้ยเกมาอือ หาว่ากลัวเหรอกลัวเหรอ เออ กลัวเหรอ ไม่ต้องมาทำเป็นว่าเออนั่นตัวอะไรหมดเขาทำ หมดเขาทำซอมบี้เป็นยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอือ อือ ไอ้ยัง หมอนี่เอ้ยยันไอ้ยันยัน คลิปนี้คือการตรวจสอบหมู่บ้าน NPC นะครับก็เราก็พร้อมลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้คลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับโอเคบ๊ายบาย